สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ระหว่างราศีมิถุนกับราศีกรกฎก็กลับไปกลับมา ในช่วงตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2568 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 8 เดือน ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของผลกระทบที่มีต่อชาวลัคนาราศีตุลซึ่งดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนอยู่2ภพเรือน ก็คือภพเรือนแรกนะครับในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลก็จะอยู่ที่ราศีธนูเป็นภพสหัชชะ ภพเรือนที่2ที่ราศีมีนคือภพอลิของชาวลัคนาราศีตุลในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรย้ายออกจากราศีมิถุนไปสถิตที่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพเรือนที่ 10 คือภพกัมมะของชาวลัคนาราศีตุลซึ่งจะมีช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงประมาณ 5 สัปดาห์นะครับที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีกรกฎหลังจากช่วงเวลา 5 สัปดาห์นั้นแล้ว ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรถอยหลังอีกครั้งหนึ่ง เมื่อดาวพฤหัสบดีมาโคจรเดินหน้าในภพกัมมะของท่านชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ถือว่าดีอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คลองชีวิตของท่านจะเข้าใกล้ความ สงบ จะมีโอกาสที่ดีในการที่ท่านจะได้แสดงความรู้ความสามารถของตนเองให้คนรอบข้างได้เห็นคุณค่าทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีชื่อเสียงมีผู้ให้ความเคารพได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาสถิตในภพเรือนที่ 10 นี้ตำราโหราศาสตร์โบราณก็จะยกย่องค่อนข้างมาก โดยได้กล่าวถึงเอาไว้ว่าเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยความมานะพยายามของตนเองท่านจะได้รับการเคารพนับถือมีโอกาสประสบความสำเร็จหลายด้านเจ้าชะตาก็จะมีความสุขความร่ำรวยมีความเชื่อมั่น ในตนเองมากยิ่งขึ้นจะมีทรัพย์สินที่อำนวยความสะดวกให้กับท่านให้มีครรลองชีวิตที่เรียกว่าสุขสบายขึ้นกว่าเดิม ในช่วงเวลาที่ดีประมาณ 5 สัปดาห์แรกนะครับใน ขณะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีกรกฎก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุล ท่านมีความก้าวหน้ามีความเจริญในหน้าที่การงาน ที่ท่านเป็นผู้รับผิดชอบเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวลัคนาราศีตุลถ้าพื้นดวงชะตาท่านมีดาวศุภเคราะห์ตั้งรับอยู่ในเชิงมุมที่ดีเช่น ในพื้นดวงชะตาท่านมีพระอาทิตย์ดาวพระเคราะห์คู่มิตรของดาวพฤหัสบดีสถิตราศีกรกฎตั้งรับอยู่ก็จะเป็นการช่วย ส่งเสริมท่านให้มากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีตุลยังมีโอกาสได้รับผลต่อเนื่อง จากความเจริญก้าวหน้าในด้านหน้าที่การงาน ดาวพฤหัสบดีที่เข้ามาสถิตที่ภพกัมมะนั้น จะส่งกระแสอิทธิพลที่เป็นคุณต่อท่าน ไปยังภพกระดุมพระซึ่งหมายถึงเรื่องของเงินเงินทองทองการหา รายได้ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลท่านก็จะมีสภาวะทางด้านการเงินการหารายได้ที่ดีขึ้นมีความคล่องตัวทางการเงินที่สูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสมากที่ท่านก็จะมีรายได้เพิ่มสูงเข้ามามากขึ้นด้วย เรื่องอื่นๆที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสได้รับผลดีในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตในภพเรือนที่ 10 ซึ่งเป็น เรื่องดีที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือหากท่านมีอุปสรรคมีปัญหาในเรื่องการเงินหรือในเรื่องการงาน เข้ามาในครรลองชีวิตของท่านในช่วงเวลานี้ท่านก็จะมองเห็นรูปแบบหรือมองเห็นวิธีที่จะใช้ในการที่เข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆได้โดยง่าย แล้วอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ก็จะหายไปหมดไป จนกระทั่งบางครั้งเพื่อนร่วมงานบุคคลในครอบครัวหรือเรียกว่าคนรอบข้างท่านอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นว่าท่านประสบกับปัญหาเหล่านี้นะครับสำหรับบางท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น ก็จะมีโอกาสที่ท่านจะได้พบแพทย์เฉพาะทางที่ตรงกับอาการของท่านทำให้ท่านหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้โดยเร็วหรือบางท่านก็อาจจะแค่ พักผ่อนเล็กน้อยก็หายจากอาการป่วยนั้นได้เอง โดยภาพรวมในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีตุลหรือเปรียบเสมือนท่านถูกรางวัลใหญ่หรือมีแต้มต่อมากกว่าคนอื่นอย่างน้อยสัก 2-3 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องของการงานที่จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานทำให้ท่านได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองแล้วก็จะยิ่งส่งเสริมให้ท่านได้รับความเจริญก้าวหน้า สืบเนื่องไปในด้านอาชีพการงานยิ่งขึ้นไปมีโอกาสได้รับคำยกย่องสรรเสริญจากสาธารณชนก็มาจากผลงานของตัวท่านเองที่เป็นผู้รับผิดชอบ แต้มต่อเรื่องที่2ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บถ้าในช่วงนี้มีโรคภัยไข้เจ็บที่เรื้อรังต่อเนื่องมาก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับท่านที่จะเคลียร์ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนี้ให้มีโอกาสหายขาดได้โดยง่าย แต้มต่ออีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่ดีก็คือท่านที่มีเรื่องของภาระหนี้สินอยู่ก็จะสามารถ เคลียร์ปัญหาเหล่านี้ได้แบบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องใช้ช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นนาทีทอง5สัปดาห์นี้ให้เกิดประสิทธิภาพกับการดำเนินครรลองชีวิตของท่านด้วยเช่นกัน ผลกระทบในทางที่เป็นคุณต่อชาวลัคนาราศีตุลที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เป็นไปตามตำราจักรทีปนีที่ได้กล่าวเอาไว้เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตในภพที่10ว่าเป็น10ไข้หายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรือง แต่หลังจาก5สัปดาห์แรกไปแล้วซึ่ง5สัปดาห์แรกก็คือ5สัปดาห์ที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีกรกฎนะครับเมื่อถึงวันที่8พฤศจิกายน 2568 ก็อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสบดีก็โคจรวิกลคติถอยหลังอีกครั้ง ก็เป็นการถอยหลังในราศีกรกฎจนย้อนกลับมาที่ราศีมิถุน เข้าสู่ราศีมิถุนแล้วก็ยังโคจรถอยหลังต่อไปจนถึงวันที่19มีนาคม 2569 รวมระยะเวลาที่ถอยหลังทั้งสิ้นก็ประมาณ4เดือนเศษ คราวนี้ในช่วงเวลา4เดือนเศษที่ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังถ้าเราพิจารณาจากพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลแล้วก็ยังถือว่าเป็นการโคจรอยู่ในภพเรือนที่ส่งกระแสอิทธิพลในทางที่เป็นคุณต่อท่านมากกว่าแต่จากสภาวะการโคจรถอยหลังของดาวพฤหัสบดีในช่วงเวลาประมาณ4เดือนเศษนั้นก็จะส่งผล ในทางที่เป็นคุณต่อตัวท่านก็อาจจะผลกระทบเหล่านั้นหรือว่าลาภผลต่างๆที่กล่าวมาหรือลาภผลที่ท่านอาจจะพึงมีพึงได้ในช่วงเวลานั้นก็จะลดน้อยถอยลงไปบ้างหรือ ได้ลาภผลมาก็เป็นลาภผลที่เรียกว่าด้อยคุณภาพลงไป อย่างเช่นได้ผลประโยชน์มาแต่ก็ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่างานในความรับผิดชอบของท่านก็เสร็จไม่ตรงตามกำหนดไม่ตรงตามที่ เรียกว่ากำหนดเอาไว้ในตารางเวลาหรือมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเงินของท่านเกิดขึ้น หรือท่านอาจจะถูกผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา เพ่งเล็งสงสัย ในเรื่องอันใดท่านก็ไม่ทราบสาเหตุ หรือตัวท่านอาจมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆขึ้นมาโดยท่านเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นโรคอะไรนะครับก็อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังแต่เมื่อถึงวันที่ 19 มีนาคม 2569 ไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2569 ช่วงเวลา 2 เดือนเศษๆนี้ ดาวพฤหัสบดีก็โคจรเดินหน้าในราศีมิถุนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เรื่องราวต่างๆที่กล่าวมาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลท่านเกิดการหงุดหงิดไม่สบอารมณ์ในช่วง 4 เดือนเศษที่ผ่านมาก็จะเรียกว่ามาลายหายไป หลังวันที่ 19 มีนาคม 2569 ชาวลัคนาราศีตุลเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าอีกครั้งในราศีมิถุนซึ่งเป็นภพเรือนที่ 9 เรียกว่าภพสุภะของท่าน ก็จะเป็นช่วงเวลา 2 เดือนเศษนะครับที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของท่านด้วยเช่นกันดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เมื่อโคจรเข้ามาในภพสุภะก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลท่านหันเหมาสนใจในเรื่องของศาสนาการทำสมาธิถือศีลกินเจมากขึ้น ท่านก็ กลายเป็นคนที่ชอบทำบุญทำกุศลมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองรวมทั้งสร้างคุณงามความดีประกอบไปด้วยจนเป็นที่เคารพนับถือจากบุคคลต่างๆรอบข้าง แล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลท่านก็จะแผ่กระแสอิทธิพลจากตัวท่านเองนะครับสามารถให้ความคุ้มครองดูแลบุคคลอื่นๆทั้งลูกหลานบริวารรอบๆกายท่านได้เป็นอย่างดี ในช่วงเวลาเช่นนี้โบราณอาจารย์ท่านว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ ตัวท่าน จะศึกษาหาความรู้ในด้านใดๆเพิ่มเติมก็จะแตกฉานมีโอกาสได้รับเกียรติยศชื่อเสียงที่สูงมากทั้งยังได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้เจ้าชะตามีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ จากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาของท่าน เป็นอย่างดีนะครับ ช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตภพสุภะนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะใดก็มีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนขั้น ได้มีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น ในตำราโหราศาสตร์ไทยก็ถึงกับกล่าวเอาไว้ว่า แม้แต่เป็นพระภิกษุสงฆ์ก็มีโอกาสสอบเปรียญธรรมได้หรือว่าได้เลื่อนสมณศักดิ์ แต่เรื่องสำคัญที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็คือดาวพฤหัสบดีในภพสุภะนี้ท่านต้องเตือนตัวเองนะครับเตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่าต้องไม่เข้าไปข้องแวะหรือกระทำในเรื่องราวใดๆที่ผิดต่อตัวบทกฎหมายผิดต่อศีลธรรมอันดีโดยเด็ดขาดซึ่ง เมื่อทำแล้วก็จะเกิดเป็นผลร้ายที่จะเบียดเบียนคุณงามความดีจากกระแสอิทธิพลที่เป็นคุณของดาวพฤหัสบดี ให้ ลดทอนลงไปนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลที่ตั้งมั่นในศีลธรรมอันดีไม่เข้าไปข้องแวะกับเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วนั้นท่านก็จะได้รับผลที่เป็นคุณงามความดีต่อตัวท่านเองแล้วก็ต่อคนรอบข้างด้วยเช่นกันดังเช่นที่ในตำราจักรทีปณีก็ได้กล่าวเอาไว้เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรมาในภพสุภะว่าเป็นเก้าได้ฐานาสุขลาภมาอยู่นองเนือง แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าชาวลัคนาราศีตุลแต่ละท่านก็จะมีครรลองชีวิตจริงๆของท่านแตกต่างกันออกไปตามพื้นดวงชะตา ดังนั้นเมื่อท่านได้รับฟังคำพยากรณ์ใดๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคำพยากรณ์ ส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัวของท่าน นะครับมันเป็นเพียงภาพกว้างๆของชาวลัคนาราศีตุลเท่านั้นจะนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในแต่ละเรื่องได้ก็ในลักษณะที่เป็น วงกว้าง ถ้าท่านต้องการรู้รายละเอียดส่วนตัวของท่านมากขึ้นท่านก็ควรตรวจดวงชะตาเฉพาะของท่านเองกับโหรส่วนตัวของท่านเท่านั้นนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลได้ใช้โอกาสที่ดาวพฤหัสบดีโคจรในภพเรือนที่ส่งผลกระทบ ในทางที่เป็นคุณ ต่อตัวท่านตลอดช่วงระยะเวลาประมาณ 8 เดือนเศษนี้ก็ขอให้ท่านใช้โอกาสนี้อย่างมีสติใช้ปัญญาความรู้ของท่านไปในทิศทางที่ถูกต้องสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับครรลองชีวิตของตัวท่านเองในระยะยาวต่อไปแล้วท่านก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองตามเส้นทางที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลและครอบครัวประสบความสำเร็จสมหวังปราศจากพยันตรายใดๆได้รับผลสำฤทธิ์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาทุกประการ สำหรับในตอนหน้าก็คงเป็นเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ที่ส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีต่างๆต่อไปผู้ที่สนใจก็รอติดตามกันได้นะครับสวัสดีครับ